หรือเสมอกันลูกนี้โอ้โหเปิดมาได้ยังได้อยู่ยกมาลูกนี้ล้นมาหรือเปล่าโอ้โหเกี่ยวลงลูกนี้ยังเกี่ยวได้อยู่เตะมาลูกนี้เกี่ยวได้อีกอยู่โอ้โหเปิดมาลูกนี้ยกขึ้นมาเตะมาได้ยังเป็นบล็อกอยู่ ลูกนี้เสิร์ฟมายังเปิดได้อยู่ยกขึ้นมาลูกนี้เตะมาโอ้โห อีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟมาลูกนี้ตัดยอดมาง่ายๆยังเกี่ยวได้อยู่ยกขึ้นมาหน้านี้เตะมาถึงโอ้โหลูกนี้โยนมาเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหหมานมาดูกันลูกนี้เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหยังเปิดได้อยู่โอ้โหแต้มแรกเป็นของ แม่หมีลูกหมีโอ้โหเสิร์ฟแรงให้อีก8แต้มนะครับโอ้
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
เก็บเท่าไหร่10แต้มนะครับ
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
โอ้โหแม่2-0เสิร์ฟมาลูกนี้ยังเกี่ยวได้โดย เตะมาลูกนี้โอ้โหติดซ้ายออกเลยนะครับ ลูกนี้ไม่ธรรมดาจริง
หมูยออุทัย
1-2 ตามมาติดๆเสิร์ฟตัดมาลูกนี้ยังเกี่ยวได้อยู่ยกขึ้นมาตรงนี้หน้าเนี้ยเตะมาโอ้โหไม่ข้าม มันแก่เกินไป
หมูยออุทัยได้แต้ม
หรือไฟ ยินดีต้อนรับนะครับท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองนะครับ
หมูยออุทัยได้แต้ม
นำขึ้นมาแล้วตอนนี้ ยกขึ้นมาเสิร์ฟโอ้โหติดเน็ตนะ โอ้โหเท่ากัน
แม่
ลูกนี้เสิร์ฟมายังเปิดได้ ยกขึ้นมาหน้าเนตเทมาโอ้โห เหมือนกันเมื่อคืนนี้มันดึก
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
มันเตะต่อ4ตามมาติดๆแล้วตอนนี้ เสิร์ฟมาโดยมุทินันคำสนองโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้
ลูกออก
ลูกออกนะ5-3ขึ้นมานำแล้วเสิร์ฟมาลูกนี้เคาะมาเบา ยังเปิดได้ยกขึ้นมาสวมหัวเตะมาลูกนี้โอ้โหท่วมนะ
หมูยอได้แต้ม
ระวังเด็กๆนะครับระวัง ทางฝั่ง อุทัยหมูยอ เสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้ ยกขึ้นมาหน้าเนตเตะขึ้นมาโอ้โหลูกนี้ติดบล็อกหรือเปล่า โอ้โห
ดี
ไปติดบล็อกของ
หมูยอไทยได้แต้ม
วุฒินำคำสนอ ก็จะเจ็บอยู่
เข้า
เท่าเหมือนกันมาดู เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหยังติด
หมูยอไทยได้แต้ม
อยู่ เสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้ ยกขึ้นมาหน้านี้เตะท่วมเปล่าลูกนี้โอ้โห เห็นไหมครับคนไทยบินได้นะครับไม่ต้องไปดูวันนี้เป็นกำไรชาวศรีเชียงใหม่เหมือนกัน
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห
หมูยออุทัยได้แต้ม
สะบัดแรงออกไป
หมูยออุทัยได้แต้ม แม่หมีลูกหมีได้แต้ม แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
ยกมาลูกนี้ยกมาโอ้โหแตะเบาๆ
หมูยอไทยได้แต้ม
เป็นฝ่ายนำ ลูกนี้โอ้ มันขมเกินไป
หมูยอไทยได้แต้ม
โอ้โหมันขมเกินไปลูกนี้ติดกลับมาตามบ้างแล้วตอนนี้ เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหตัดหัวเนียมาสวยงามมากทีเดียวยกมาลูกนี้ติดบล็อกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น เตะท่วมเลยฮะสำหรับไม่นะ
หมูยอไทยได้แต้ม
ลูกนี้โยนมาเสิร์ฟลูกนี้โอ้โห
ดี
มันเร็วมองไม่ทัน
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
มันนะฮะเล่นกัน2คนนะครับ แต่ก็4คนก็มีนะครับ4คนก็มีเหมือนกันอ้าว โอ้โหเปิดลูกนี้ไปที่อาจารย์13ตามมาติดๆแล้วสำหรับแม่หมีลูกหมี เสิร์ฟมาลูกนี้ตัดมายังเปิดได้อยู่ยกขึ้นมาหน้าเน้นเตะมาลูกนี้โอ้โหรอบบล็อกไป โอ้โหไม่ต้องเตะตอนนี้ตามมาแล้วนะฮะ
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหมันติดเน็ตนะครับ
หมูยอไทยได้แต้ม
มันติดเน็ต ใจ มาดูลูกนี้กันเสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้ ยกขึ้นมาหน้าเน็ตเตะมาลูกนี้ท่วมบล็อกไป โอ้โดดสูง
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
180 ไป ป้องกันการสังเกตการเห็นของอีกฝั่งหนึ่งนะ มาดูลูกนี้เสิร์ฟมาตัดมาลูกนี้ยังเกี่ยวได้ ยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหเตะท่วมบล็อกนะฮะ โอ้โห 16-15 แล้วตอนนี้ ขึ้นมานำอีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟมาลูกนี้ตัดยอดมาง่ายๆยังเกี่ยวได้อยู่ยกขึ้นมาหน้านี้เตะมาถึงโอ้โห เต็มบล็อกนะฮะ
โอเค หมูยอไทยได้แต้ม
โอ้บล็อกใหญ่ ลูกนี้ตวัดมาแรงโอ้โหยังเปิดมาโอ้โห มันแรงนะฮะเปิดหัวนี่
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
ลูกนี้ 17-16 เสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้ ยกมาหน้าเนตขึ้นมาหรือเปล่าลูกนี้โอ้โห
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
ยังเตะติดบล็อก วันนี้ก็ มาดู 17 เท่าแล้ว ก็พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ออกจากบ้านไม่ได้ดูในไลฟ์สดทาง Facebook ก็ได้นะครับ
เสียสุดแขน
มาดูไลฟ์สดทาง Facebook ก็ได้พิมพ์เข้าไป <laughs> เอ้าพูดเรื่อยเปื่อยมาดูตะกร้อเสือมาลูกนี้โอ้โหยังตัดมาอยู่ลูกนี้ล้นมาหรือเปล่าเตะมาโอ้โห
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
ดูภาพช้าลูกนี้ตัดขึ้นมา ไม่รู้จะออกใคร เซตแรกเปิดมาลูกนี้ยังเปิดมาอีกทันหรือเปล่าโอ้ยังทันอยู่ลูกนี้กรรมการยังไม่มีเสียงตัดสินยกขึ้นมาลูกนี้เตะขึ้นมาโอ้ยังได้อยู่ลูกนี้สองครั้งยังเล่นได้อยู่
เสีย ถูกแขน
โอ้โห
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
นักกีฬาก็ ต้องฟังเสียงคำตัดสินจากกรรมการถ้าไม่มีเสียงจากกรรมการก็หยุดไม่ได้นะฮะ โอ้โหชัดเจนนะฮะเถียงไม่ได้เลยกรรมการห้ามเถียงไม่ได้มีใบแดงใบเหลืองใบละ50 บาทรออยู่ โอ้โหจากนำมาอยู่ดีๆมาตามซะละทางฝั่งอุทัยหมูยอ เสิร์ฟมาลูกนี้ยัง ยกขึ้นมาได้ลูกนี้บล็อกซ้ายมีเปล่าโอ้โห พัดไหลออกไปลูกนี้
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
เสิร์ฟมาลูกนี้ยังเกี่ยวมาได้ เตะมาลูกนี้โอ้โห
ออก 21-18 เกมเส้นหลังครับ
โอ้โหเซตแรกเป็นทางฝั่งของแม่หมีลูกหมีนะฮะเอาเดี๋ยวเรามาดูกัน
เปลี่ยนแดน
เปิดมาลูกนี้โอ้โห
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
นำอยู่ทีม แม่หมีลูกนี้เสิร์ฟมาลูกนี้ตวัดออกมาโอ้โหออกหลังนะฮะ โอ้โห
หมูยออุทัยได้แต้ม
<laughs> หนึ่งเท่ากันรายงานผลอ่ะมาดูตะกร้อกันต่อยกขึ้นมาหน้านี้เตะขึ้นมาลูกนี้โอ้โหติดบล็อกอยู่แต่มันออกนะฮะ
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม1
2-1เป็นฝั่งของแม่หมีลูกนี้เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห ยังติดเนตอยู่ไอหมูยอ
หมูยอ
ลูกนี้ยกขึ้นมาเสิร์ฟขึ้นมาเปิดได้ ยกขึ้นมาหน้านี้เตะลูกนี้เทมาข้างหลังโอ้โหมันแรงนะเกี่ยวไม่ติด
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
เสิร์ฟมาลูกนี้ยังเกี่ยวได้โดยวุฒินันท์คำสนอเตะมาลูกนี้ยังติดบล็อกโอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ
หมูยออุทัยได้แต้ม 3 เท่า
5 โมงเย็นแล้วก็ มาฝากผู้บรรยายสักขวดสองขวดนะ
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
เสิร์ฟมาลูกนี้ท้องมาหน้าเน็ต ลูกขึ้นมาเกี่ยวมาหน้าเน็ตเตะมาลูกนี้โอ้โห
ลูกออก
ติดปลายเท้าออกนะฮะ
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
จังหวะจะดึงลงต่อ8เสิร์ฟไปลูกนี้ตัดยอดไปเบาๆยังเก็บไว้ได้ยกมาหน้านี้ห่างบล็อกนิดหนึ่งเตะมาลูกนี้โอ้โห
ลูกออก
บิดหนีบล็อกมากเกินไปออกไปเลยนะฮะ
หมูยออุทัยได้แต้ม
อยู่หนึ่งลูก ลูกนี้เสิร์ฟมายังเปิดได้อยู่ยกขึ้นมาลูกนี้เตะมาโอ้โห
ล็อกดี
สลับกันบล็อกได้คนละหนึ่งฝั่ง
แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
อันนี้อันลูก โยนมาเตะลูกนี้โอ้โห แต่ยังรับได้อยู่ลูกนี้เป็นยังไงเอ่ยเสียบมาลูกนี้ยังเกี่ยวได้ ยกขึ้นมาหน้าเนตเตะมาลูกนี้โอ้โหยังเกี่ยวได้โอ้ยแฟนจ้าแฟนจ๋าถ้าคู่นี้สนุกขอเสียงปรบมือดังๆให้นักกีฬาด้วยครับ
เราไทยได้แต้ม
โอ้ผัดกันเกี่ยวเรียน ผู้พันเจอผอ เปิดยกขึ้นมาลูกนี้ยกขึ้นมาหน้าเน็ตล้นมาหรือเปล่าโหลูกนี้ล้นไป ยกล้นนะฮะ
แม่มีลูกมีได้แต้ม
ถ้าเยี่ยมนะมีกิจกรรมให้ตลอดเวลาอ่ะเรามาดูกันต่อดีกว่าอ้าวเสิร์ฟมาลูกนี้วัดไปหน้าเน็ตนะฮะ
หมูยออุทัยได้แต้ม
มาดูกันว่าจะนำขาดหรือเสมอกันลูกนี้โอ้โหเปิดมาได้ยังได้อยู่ยกมาลูกนี้ล้นมาหรือเปล่าโอ้โหเกี่ยวลงลูกนี้ยังเกี่ยวได้อยู่เตะมาลูกนี้ยังเกี่ยวได้อีกอยู่โอ้โหเปิดมาลูกนี้ยกขึ้นมาเตะมาลูกยังติดบล็อกอยู่ อะไรจะขนาดนั้นแฟนจ้าแฟนจ๋า
แบบนี้ แม่มีลูกมีได้แต้ม
โอ้โหขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับนักกีฬาครับ โอ้สุดยอดจริงๆโอ้โห เดี๋ยวมาลูกนี้ทันอยู่หรือเปล่าลูกนี้ลงมาโอ้โห
แม่มีลูกมีได้แต้ม
ลูกจะหลุดอยู่แล้วยังไม่หลุดนะฮะยังเกี่ยว เปิดมาลูกนี้ยังเปิดมาได้ ยกขึ้นมาหน้าเนตเตะมาลูกนี้โอ้โห ไม่รู้จะเกี่ยวยังไงลูก
แม่มีลูกมีได้แต้ม ดี แม่มีลูกมีได้แต้ม แม่มีลูกมีได้แต้ม18-13 เราไทยได้แต้ม แบบนี้ เราไทยได้แต้ม เราไทยได้แต้ม หมูยอไทยได้แต้ม มาดู แม่หมีลูกหมีได้แต้ม
ยกมาลูกนี้โอ้
หมูยอไทยได้แต้ม
ยังติดเนต20จะปิดเกมได้หรือจะตามทันเสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้อยู่จะเตะเพื่อปิดเกม ลูกนี้โอ้โห
21-18 เกม
สุดยอดจริงๆสุดยอดมากนะฮะ
สลังครับ สรุปผลการแข่งขัน แม่หมีลูกหมีชนะ ด้วยสกอร์2-0 เซตสัมผัสมือครับ
ขอเสียงปรบมือนักกีฬาสองทีมด้วยครับโอ้โห ก็เป็นทางฝั่งของแม่หมีลูกหมีเข้าไปรอชิงชนะเลิศก็